เอามา โอ้ ไฟ ไฟ โอ้ เอากระดาษมา เอากระดาษมา วางพิงไว้ตรงนี้
เก็บ ไม่เล่น
เอาแล้ว LED อะเอามา เอามา ว้าย สว่างเลย โมเดลไปสูง 15 kV นะ โอ้ ห่วงแปดเลย ว้าย ควัน ควัน ว้าย